ทันได้ไปอยู่ สิเข้าไปถูเรือนก็ปิดประตูอ้อมซ้อมไว้ ว่าสิเข้าไปถูเรือนล้างห้องน้ำให้นาย ยังบ่ทันได้ไปอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย คือจั่งนั่นบ่ได้เนาะ เป็นจั่งซี้ ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจ นี่ FC ไปทางไหนเบิดน้อเนาะ ซุเทื่อมาเทื่อละ 10 ละ 20 ไปทางไหนเบิดน้อ FC ข้อยเนาะ FC ข้อยไปไสน้อ ไปไสน้อ มิดจีรี พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ 4 ล้านดวงใจ ซุเทื่อมาให้เทื่อละ 10 เทื่อละ 20 วันนี้ไปทางไหนเบิดน้อ FC เกิดการมองเห็น บ่ได้เปิดการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เปิดการมองเห็น ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจ 2 ล้าน 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง บ้านหลังนี้งามคัก งามคักแท้แท้ ตอบคอมเมนต์ สวัสดีค่ะ 4 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเป็นกำลังแรงใจให้เทื่อละสองเทื่อละสามเทื่อละสี่ก็ยังดียังไคอยู่ยังมีคนแวะเวียนมาให้เทื่อละสองละสามละสี่อยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ขาดสายพอได้มีกำลังใจเฮ็ด YouTube สองสามคนก็เป็นกำลังใจให้เทวดานางฟ้าทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายโอ้ยเขาเลยสิให้มันอีกละบ่ทันได้ไปล้างส้วมอยู่พี่น้องบ่ทันได้ล้างห้องน้ำให้เขาอยู่ผ้าซักบ่ทันแล้วขอบคุณ4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ4 ล้านดวงใจยังมีกำลังใจมาให้ส่ำใดก็ดีใจเบิดนั่นล่ะพี่น้องพอบ่นั่นพอบ่มืดบ่ดำจักเม็ดคันบ่มีมาจักคนยังค่อยนั่งเหงาปานไก่ถูกค้อนเหงาเซาซึมเบิดเปิดไลฟ์ไว้เบิดโซเชียลเว้าอยู่ผู้เดียวบ่มีคนมาเบิ่งยังค่อยเป็นตานั่นจั่งค่อยเป็นตาเหลือโตนชาติอันนี้ยังไคอยู่ยังมาสองคนสามคนห้าคนหกคนอยู่หวัดดีค่ะ6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อมาห้าคนหกคนพอได้มีหมู่ปากหมู่เว้า